นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่มาดูคันนี้นะครับผม เสริมแหนบบรรทุกนะครับ ตอนนี้เราได้ดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เอาขึ้นห้อยแล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ
แรงลูกบนสามตันหาเหรอ
โอ้ย ขับเองบ่ครับ
ครับเองครับ
เออใครอยู่กันขับเอง แต่ แต่ว่าคันลูกน้องขับเนี่ยโอ้
เดียวกับเด็กหน่อยอยู่ เดี๋ยวฟ้องว่าง
ผมเห็นรถแล่นปุ๋ยอยู่นี่เนาะ เฮ็ดไปดีมันไหนก็ แตกออกเบิด ไปเบิ่งเห็นแล่นอยู่นำทางป๊าด ว่าเป็นรถเป่า ตำมาไหนก็หะไป นี่ครับดูแม็ก แม็กบรรทุก แม็กบรรทุก ขอบสิบห้า สองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า อันนี้เพิ่งเจอนะครับ เพิ่งเจอในในเพลาเดิม ตอนนี้ช่างตาบกำลังไล่นะครับ
เด้อ มันพลังหลายเด้ ทำขาดเลย
ใหม่ๆเลยครับ
จำขาดเลย
นะ
จำขาดเลย
อืมนะ
ยางใหม่เลื้อยหน่อย อันนี้ใช้เป็นแหนบ สิบหกมิลนะครับ
แสลง กายร้อยม้วนก็ใส่ ขันขาด
ต้มเลยเนี่ย อืม
แสลกเดิมบ่
ว่าอะไรยางไม่ใส่อยู่ต้มเลย
แสลก แสลกเล็กเหลี่ยมบ่
เออ
นี่ครับดู แผ่นที่เสริมนี่คือสี่แผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นแหนบสิบหกมิลดัดท้องเรือ สเต็ปนี่บ่ใส่ซี่ตันได้เด้ครับ <laughs> ใส่ซี่ตันได้เด้ครับสเต็ปนี้ อืม ใส่เบิ้งใส่เบิ้งแตกบ่บ่เบิ้งไปเป่าไห้เบิ้ง
นี่นี่ นี่ไงกู
มันแหนบแผ่นหนึ่งมันซ้ำหนาตัวนี้สองแผ่นหมดเนาะ ดูครับตัดไล่นะครับแล้วก็ดัด สีสัน ถ้าสองเถื่อเอาที่ อะไร ไม่เอี่ยม นี่ครับสองพันยี่สิบนะครับตอนนี้ทำแหนบเสร็จแล้วนะครับแหนบบรรทุกนะครับสเต็ปสามตันห้านะครับ รถเพิ่งวิ่งได้พัน หกร้อยกิโลนะครับผมมาจากสารคามนะครับคันนี้นะครับสองพันยี่สิบนะครับ มาจากสารคามมาจากวาปีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเทสนะครับ ใช้เป็นแหนบสิบหกมิลนะครับผม ใช้เป็นแหนบสิบหกมิล สไตล์รถเปล่านิ่มๆหน่อย รถเปล่าก็ขับสบายหน่อยนะครับ นี่แหละ ป้ายแดงครับคันนี้ครับ อันนี้เป็นแม็ก บรรทุก เป็นแม็กบรรทุกด้วยนะครับ ออกประมาณแก้มนะครับ แก้มยางนะครับ ออกนะครับ ออฟ ออฟแม็กนะครับ ออกประมาณแก้มยางพอดีครับ กำลังสวยครับ นี่ครับ ไป test กลับมาเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับ ป้ายแดงครับ นี่ครับดู แหนบท้องเรือนะครับผม เป็นแหนบสิบหกมิลนะครับ เพิ่มมาอีกสี่แผ่น แล้วก็แหนบงอ ช้อนหูแหนบนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม นอกนั้นก็เดิมนะครับ แล้วก็มีการตัดแต่ง ตามสเต็ปของทางอู่นะครับผม นี่แหละ แจ๋วเลยครับ นี่ครับ แกเพิ่นกลับแล้วครับผม มาจากวาปีปทุมสารคามนะครับ สไตล์นี้นะครับ นิ่มๆ อ่า มาเลยครับ มาเลย นะครับ ไปแล้วครับผม ป้ายแดงครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับที่มานะครับ ก็ต้องโทรมาก่อนนะครับผม
กินอยู่บ่